สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผม ผมจะพามาชม กระแสโลหะของทองคำครับผม ก็คือสร้อยคอทองคำเนี่ยแหละครับที่ซื้อตามร้านทั่วไปนะครับ มาดูกระแสโลหะเขานะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือนี่แหละครับ เป็นกระแสโลหะทองคำครับผม อ่าท่านไหนไม่เคยเห็นก็ นี่แหละครับก็เป็น วิทยาทานนะครับผม อันนี้เป็นกล้องขยายได้แค่ หนึ่งพัน หนึ่งพันเท่านะครับผม ส่วน ผมเคยขยายหลวงพ่อเงินนั้นก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เท่าประมาณนี้ครับผม อันนี้จะน้อยกว่านิดนึงนะครับผม ก็ ผมก็ได้ถ่ายรูปไว้ ไว้บ้างครับเดี๋ยวผมค่อย ถ้าผมทำเป็นผมก็จะตัดต่อใส่อีกทีครับ อ่า หรือไม่ก็อ่า มันกระแสเหมือน หลวงพ่อเงินผมมากนะครับผม อันนี้สร้อยคอทองคำนะครับผม ผมพูดติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า พูดไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ นี่ครับผม นี่นะครับ ก็จะชัดๆชัดก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้สร้อยเล็กมากครับผมให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ จดจำไว้ครับผม กระแสโลหะเพื่อที่จะ ศึกษาเผื่อ ท่านผู้ชม ดูแล้ว เผื่อท่านได้พระทองคำนะครับ จะได้ มีตัวอย่างเทียบก็คือเปิดคลิปผมหรือลูกค้าก็ เอาทองคำที่บ้านเนี่ยส่องได้เลยนะครับผม